สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้ เรา กำลังจะไปศรีสะเกษกัน ไปจ่ายกระเป๋ากัน ไป เพื่อนเราจะมาตอนไหน ตอนนี้เวลา 4:14 ยังไม่มา4 คน นี่ปอน
โออ่างสระอุ
ไอ้ยังไม่มา
เต็มร้อย ไปเอามาแล้วเหรอ
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอรถไฟ
เฮ้ยหมามันฟรีแล้ว
หมามันซี่กันเสร็จแล้วบอก
You pull me in. I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this. If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two.
ถ่ายอะไรอยู่คนเดียว
ถึงบ้านชมพู่แล้วครับ อุ้ยมือสั่น เพื่อนๆอยู่ตรงนั้น นั่นก็ใส่เสื้อกีฬาบอกนี่เด็ก67นะเด็ก67
มาทีมเด็ก67คนเดียวเลยอ่ะ มาทีมเด็ก67มาทีมเด็ก67คนเดียวมาทีมเด็ก67คนเดียวเลยอ่ะ
สาวสยามสแควร์
ใช่สยามสแควร์
สแควร์อะไร นี่เลยวะ
มัช
มัช น้องมัช
น้องผักบุ้ง
ไอ้เหี้ยโคตรแอกอะ
นะคะอันนี้คือเรื่องของเขาอันก็จะออกส้มๆนิดนึง แล้วก็ชมพูตุ่นๆ แล้วก็เป็นสีเนื้อเลยแบบกรีดเนื้อแล้วก็แปะ
หมดภายใน ยังไม่ถึง5 นาที ขอข้าวได้ไหม
โฟกัสอันนี้ก่อนค่ะอันนี้ก่อน
อร่อยมาก อร่อยใช่ไหม อร่อยแบบ เขาอยากตาย อร่อยไหม
อ่าครับ
โชว์กล้องหน่อย สูงใกล้
จริงเหรอ สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
หมดแล้วครับ เกลี้ยงในพริบตาเดียว
อร่อย
อร่อยเผ็ด กินซูชิไงให้หัวยุ่งวะ อร่อยจนหัวยุ่งอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
เทมปุระฮะเทมปุระ
เนี่ยเอานี่ไปใส่ซาซิมิเคมิปุเก
แม่งตีกันเรื่องซูชิอะ
ส่งต่อได้ไหม
ซูชิขาดแคลนนะครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยแบบอยากออกไปวิ่งอ่ะ
ผมถ่ายทอดสดอยู่ผมไลฟ์ อร่อยมาก ก็นี่นะคะทุกคน
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
แขนแบบมันตึงเพราะมันข้าวหรือตึงอันไหนวะ
มาพูดเรื่องโปรเจกต์ First FT เฮ้ยอะไรวะ Anniversary นะคะ ตอนนี้งานของเราถึงไหนแล้วคะคุณเด
แล้วตอนนี้ ตอนนี้กำลังดำเนินการครับผมกำลังดำเนินการ
บอกขอภายในวันไหนนะ
ท่านประธานครับคาดว่าโปรเจกต์เราจะจัดขึ้นที่ไหนครับ
โปรเจกต์เรานะคะ ตอนนี้เราไปดีลแล้ว ให้คุณแตงโมไปดีลมาคุณแตงโมไปดีลที่ไหนคะ
คุณดิวเหรอ
ชื่อร้านว่าอะไรนะคุณไอ
คุณไหนครับ ที่ไหนครับ
ซูชิบ้านพ่อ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  Follow the sun เหรอ
บ้านนี้มีลูกประมาณ 13 คน อร่อยไหม
ปากอุ้ยอ้าปาก
อืม
เจอแมวครับ เมียว เออ What's your name, bro? ข้างในมุมสวยสวย
ทำไมมันต้องขมิบตูด ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ หน้าแบบหน้าเหมือนมันหมี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว ยึดโทรศัพท์มันมีมา
นี่คือโทรศัพท์รุ่นเลย
เจ้าของโทรศัพท์อยู่นู่น
ตอนนี้เราจะกำลังเดินทางไปที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะอะไรเนี่ย